สวัสดีเหล่าฮันเตอร์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Studio วันนี้จะมาพูดถึงความสามารถของนานิกะหรือว่าอารุกะดีกว่านะครับ มันมีความลับมากมายที่ซ่อนอยู่จากบุคคลสองคนนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกเป็นคนได้ไหมหนึ่งคนกับอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ใช่คนดีกว่า งงไหมเอออารุกะโซดิกนะครับเป็นลูกชายคนที่สี่ของตระกูลโซดิกเนี่ยแหละครับ เป็นพี่น้องของคิรัวเรียกให้ถูกก็คือน้องชายของคิรัว พี่ของคารุโตะอารุกะเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกจะดูเป็นเด็กผู้หญิงเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเด็กธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีพิษสงหรือว่าอันตรายแต่อย่างใดเลยนะ อันนี้คือภายนอกรวมๆนะครับ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยตัวอารุกะเองเนี่ยแหละครับ คือภัยพิบัติอย่างหนึ่งเลยนะ เพราะว่ามีนานิกะอยู่ในร่าง เรามาดูกันดีกว่าว่ามันร้ายแรงแค่ไหนนะครับอารุกะจะถูกขังไว้ที่ห้องส่วนตัวนะครับ เรียกว่ามีการคุ้มกันแน่นหนาเอามากๆ คนทั่วไปเนี่ยแม้แต่คนในครอบครัวก็ไม่น่าจะได้รับอนุญาตให้เข้าพบอารุกะได้แบบง่ายๆนะครับผู้ดูแลตระกูลโซดิกอย่างซินเวอร์โซดิกเนี่ยเขามองว่าอารุกะเนี่ยคืออาวุธลับของตระกูลนี้เลยนะครับ ไม่ได้เป็นสมาชิกในครอบครัวด้วย เป็นแค่สิ่งหนึ่งที่มีพลังมากประมาณนั้นดีกว่า ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าในตระกูลเนี้ยก็มีการทดสอบทดลองกับพลังของนานิกะมาแล้วนะครับ หลายต่อหลายครั้ง จนได้ข้อสรุปมาประมาณหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดคนที่รู้เรื่องดีสุดเนี่ยเกี่ยวกับพลังของนานิกะน่าจะเป็นคิรัวนะครับ เพราะว่าคิรัวเนี่ยใกล้ชิดกับอารุกะ คิรัวเป็นคนเดียวที่ทั้งอารุกะแล้วก็นานิกะนั้นรักใคร่นะครับ คิรัวเองก็รักน้องคนนี้เช่นกัน คิรัวจึงมีความลับมากมายนะครับที่ปิดบังครอบครัวเอาไว้ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามถ้าครอบครัวของเขาเนี่ยได้รับรู้ถึงความลับที่คิรัวปิดบังเอาไว้เนี่ยอารุกะก็จะตกอยู่ในอันตรายได้เลยนะครับ หรือเรียกว่าจะถูกใช้เป็นเครื่องมือได้แบบง่ายดายโดยใช้ผ่านคิรัวเนี่ยแหละครับ มันไม่ใช่แค่อารุกะนะครับ คิรัวก็น่าจะตกอยู่ในอันตรายด้วยนะครับ เออ ก่อนหน้านี้นะครับ คนในครอบครัวเนี่ยก็ยังไม่รู้ถึงพลังของอารุกะนั่นแหละครับ จนมีการรบเร้านะของอารุกะกับพวกบรรดาสาวใช้ในบ้านนะครับ เมื่อทำตามคำรบเร้าได้ครบจำนวนเนี่ยก็จะสามารถขอพรกับนานิกะได้หนึ่งข้อนะครับ นั่นเป็นที่มานะทำให้ครอบครัวโซดิกเนี่ยเริ่มที่จะสนใจพลังนี้นะครับ ว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแล้วมันใช้งานได้อย่างไร ความแปลกประหลาดอย่างหนึ่งก็คืออารุกะเนี่ยจะไม่ลบเล้ากับบรรดาคนในครอบครัวเลยนะ เราจะเห็นว่าอารุกะจะไม่ลบเล้าซินเวอร์คิเคียวหรือว่าพี่น้องของเขาเลยนะครับ ยกเว้นคิรัวคนเดียวนะ ที่อาจจะมีการขออะไรเล็กๆน้อยๆเป็นการตอบแทนนะครับ เพื่อเป็นการอ้อนกัน แต่ก็ไม่ได้มาลบเล้าเหมือนคนอื่นๆที่มีน้ำหนักเท่ากับคำขอของนานิกะก่อนหน้านี้ ทางครอบครัวเนี่ยอยากจะรู้ถึงความสามารถของนานิกะหรือว่าอารุกะเนี่ยแหละครับก็มีการถามกับคิรัวโดยตรงในช่วงที่คิรัวยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับอย่างที่บอกว่าคิรัวกับอารุกะเนี่ยจะสนิทสนมกันมากนะครับในตอนเด็กๆคิรัวบอกว่าพอรับฟังคำลบเล้าทั้งสามอย่างเนี่ยตาของอารุกะจะกลายเป็นสีดำครับเรียกว่าหน้าตาเขาจะเปลี่ยนไปเลยนะแต่จริงแล้วอารุกะไม่ได้เปลี่ยนไปครับแต่มีอีกหนึ่งสิ่งเนี่ยที่แสดงตัวออกมานะนั่นคือนานิกะก็แปลว่านานิกะเนี่ยจะทำตามคำขอเราได้หนึ่งอย่างนะครับตอนแรกเนี่ยคิรัวก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอารุกะทำไมตาถึงกลายเป็นสีดำ คิรัวจึงถามตรงๆครับว่าต้องทำอย่างไรถึงจะทำให้อารุกะนั้นกลับไปเป็นแบบเดิมนานิกะเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างเนี่ยตาของอารุกะก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมครับสรุปก็คือข้อมูลที่คิรัวบอกกับซินเวอร์แล้วก็คิเคียวนะพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยก็คือถ้า ทำตามคำลบเล้าของอารุกะครบสามข้อหน้าตาของอารุกะจะเปลี่ยนไปนะครับนั่นคือมีสิ่งหนึ่งเข้ามาแทนที่ ดวงตาจะเป็นสีดำหลังจากนั้นเราจะขอพรกับอารุกะได้หนึ่งข้อครับแล้วอารุกะก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมต่อมาการทดลองก็เริ่มขึ้นนะ คิเคียวเนี่ยสั่งให้แม่บ้านคนหนึ่งเนี่ยปฏิเสธคำลบเล้าของอารุกะทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะขออะไรก็ให้ปฏิเสธทั้งหมดเพื่อที่จะรอดูผลลัพธ์นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนว่าแม่บ้านคนนี้ก็ปฏิเสธหมดเลยนะครับแม้ว่าคำลบเล้าเหล่านั้นจะเป็นคำลบเล้าง่ายๆนะครับอย่างเช่นว่าให้อุ้มหน่อยให้จับมือหน่อยอะไรพวกนี้นะครับเมื่อแม่บ้านคนนี้ปฏิเสธครบสี่ครั้งเนี่ยตัวเขาก็ถูกบีบอัดนะครับตายไปในที่สุดสร้างความตกใจให้แก่คนที่อยู่รอบข้างเป็นอย่างมากนะครับไม่แค่นั้นนะยังมีคนที่เกี่ยวข้องกันกับแม่บ้านคนนี้ตายทั้งๆที่อยู่ห่างกันด้วยนะครับข่าวการทดสอบครั้งนี้ก็เริ่มรั่วไหลออกไปในกลุ่มพวกแม่บ้านนะครับก็มีแม่บ้านคนหนึ่งอยากลองของเหมือนกันก็ทำตามคำลบเล้าของอารุกะจนครบสามครั้งนะครับหลังจากนั้น ก็ได้ขอพรนะบอกว่าขอให้ตัวเองกลายเป็นเศรษฐีหมื่นล้านจะได้ไหมเมื่อขอพรเสร็จแล้วนะครับก็มีเงินจำนวนมากหล่นลงมาจากบนท้องฟ้าจริงๆแล้วก็คือมันมีเรือเหาะที่บรรทุกเงินหายสาบสูญมาเนี่ยแล้วก็เกิดขัดข้องนะครับทำให้เงินเนี่ยโปรยลงมายังตำแหน่งที่แม่บ้านคนนี้อยู่พอดีจะเรียกว่ามันเป็นพลังของนานิกะก็ว่าได้นะครับแต่เงินเนี่ยไม่ได้สร้างขึ้นมาจากอากาศนะ ทำให้เกิดการผิดพลาดของเรือขนส่งเงินเนี่ยแหละครับโปรยเงินลงมาตรงนั้นพอดิบพอดีเลย ต่อมานะครับครอบครัวนี้ก็ยังอยากจะรู้ความลับต่อไปเรื่อยๆก็มีการทดสอบทดลองกันต่อนะครับโดยสั่งให้แม่บ้านคนหนึ่งเนี่ยทำการทดสอบกับอารุกะต่อมา แต่คำลบเล้าแรกของอารุกะเลยคือขอตับเธอหน่อยได้ไหมแน่นอนว่าแม่บ้านให้ไม่ได้นะครับก็ปฏิเสธไป ต่อมาอารุกะก็เลยขอลำไส้เล็กต่อครับแม่บ้านเริ่มเลิกลักเลยครับบอกว่าเดี๋ยวก่อนสิคุณหนูเล่นขอแบบนี้ใครจะให้ได้ล่ะขออย่างอื่นที่มันง่ายๆหน่อยสิอารุกะนี่ไม่รู้ว่าฟังคำขอของแม่บ้านมั่งหรือเปล่านะครับว่ามันยากไปคำลบเล้าต่อมาเนี่ยก็ขอกระดูกสันหลังหน่อยกลายเป็นว่าสามข้อแล้วครับทำไม่ได้สักอย่างเลยนะขออวัยวะภายในทั้งนั้นเลยและข้อสุดท้ายเนี่ยอารุกะก็เลยขอสมองหน่อยนะครับแน่นอนว่าแม่บ้านนี้ทำไม่ได้นะครับแล้วก็ตายไปในที่สุดความสามารถของอารุกะก็เป็นที่ยืนยันนะครับว่าถ้าทำตามคำลบเล้าของอารุกะครบสามข้อจะขอพรได้หนึ่งข้อแต่ถ้าไม่สามารถทำตามคำลบเล้าของอารุกะได้ครบสี่ข้อคนผู้นั้นก็จะตายครับและการตายครั้งนั้นจะนำมาถึงคนที่ใกล้ชิดหรือมีความเกี่ยวพันกับคนผู้นั้นด้วยนะครับจำนวนเนี่ยก็จะมาจากน้ำหนักของคำขอนี่แหละครับและคำขอกับคำลบเล้าจะมีน้ำหนักพอๆกันเสมอนะครับอย่างเช่นว่าตัวอย่างก็ แบบที่เห็นมาเลยนะครับที่สาวใช้นั้นขอเงินหมื่นล้านไปก่อนหน้านี้ให้กลายเป็นเศรษฐี คำลบเล้าต่อมาของอารุกะเนี่ยก็เป็นการขออวัยวะภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นลำไส้เล็กสมองสมองอะไรพวกนี้ นี่คือน้ำหนักที่ต้องแลกมากับเงินหมื่นล้านนะครับอะไรทำนองนี้นั่นเองและเขาจะบอกอีกว่าคำขอหรือว่าพรของนานิกะเนี่ยสามารถทำให้เป็นจริงได้นะและไม่มีขีดจำกัดด้วยนะเอออันนี้ผมเพิ่งมาอ่านเจอตรงนี้นะครับ ว่าความสามารถพลังของนานิกะนั้นไร้ซึ่งขีดจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ที่มีคนถามว่าสามารถขอให้ฆ่าคนนั้นคนนี้ได้ไหม ระดับเมลเอมเนี่ยได้ไหมมันได้อยู่แล้วครับหรือรักษาโรคอะไรที่มันรักษาไม่ได้เนี่ยให้หายได้ไหมมันได้อยู่แล้วครับเพราะว่าพลังของนานิกะเนี่ยไม่มีขีดจำกัดนะแต่อย่าลืม ว่าขออะไรไปก็ตามเนี่ยอารุกะจะลบเล้ากับคนอื่นที่มีน้ำหนักพอๆกันเสมอนะครับและการปฏิเสธครบสี่ครั้งเนี่ยทำตามไม่ได้นะจะต้องมีคนตายอย่างน้อยสองคนนะอันนี้เป็นข้อสรุปที่เขาสรุปกันมานะครับมันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่สาวใช้ทำไม่ได้เนี่ยและทำให้มีคนตายถึงหกสิบเจ็ดคนนะอันนี้คือเท่าที่เขารู้นะครับอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้เราจะเห็นว่าคนจำนวนมากเนี่ยสามารถตายได้ทันทีเลยนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะนี่เป็นที่มานะครับที่อิลูมิเนี่ยนำเงื่อนไขเหล่านี้ไปเล่าให้กับฮิโซกะฟังครับว่าถ้าคิรัวเนี่ยไปขอให้อารุกะรักษาก่อนแล้วถ้าคิรัวทำตามไม่ได้เนี่ยคิรัวก็จะต้องตายครับและคนที่เกี่ยวข้องกับคิรัวก็มีโอกาสตายสูงมากฮิโซกะก็คือหนึ่งในนั้นนะเกี่ยวข้องในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องสนิทสนมอะไรกันมากมายนะครับอาจจะแค่คนที่ใช้เวลาร่วมกันหรือพบเจอกันก็มีโอกาสตายได้แล้วครับฮิโซกะจึงยอมร่วมมือกับอิรุมินั่นเองเพราะฮิโซกะก็กลัวตายเหมือนกันนะเงื่อนไขความสามารถของนานิกะอีกหนึ่งอย่างก็คือการรักษาครับนานิกะสามารถฆ่าคนได้จากระยะไกลได้แบบสบายๆเลยนะแต่ถ้าเป็นการรักษาเนี่ยนานิกะจะต้องสัมผัสกับคนที่จะได้รับการรักษาโดยตรงนะนานิกะเคยรักษานกที่บาดเจ็บนะครับโดยการจับที่นกเนี่ยแหละครับสัมผัสกับมัน แล้วก็สามารถรักษาได้ให้หายเป็นปลิดทิ้งได้ในเวลาอันรวดเร็ว นี่คือพลังที่เทพมากๆในเรื่องนี้ได้เลยนะ เราจะเรียกว่ามันเป็นลมหายใจมหาเทพเนี่ยเหมือนการ์ดในเกม Greed Island เวอร์ชั่นอัปเกรดก็ได้นะครับ ลมหายใจมหาเทพเนี่ยแค่เป่าปูดมาเนี่ยก็หายเลยใช่ไหม ของนานิกะก็คล้ายๆกันครับ สัมผัสแล้วก็ปล่อยพลังออกมาแล้วก็รักษาได้เลย อย่างตอนที่นานิกะรักษากรครับ ก็จับที่มือกรนะ แล้วก็รักษาทำให้ร่างกายของกรนั้นกลับมาเป็นปกติ แต่ความยากลำบากก็คือนานิกะจะต้องดันด้นไปหากรครับ เพราะพากรมาหานานิกะคงจะยาก คิรัวจึงต้องพาไปนะ แล้วก็การรักษาก็เป็นความลับด้วยครับ เพราะทางครอบครัวโซดิกเนี่ยไม่อยากให้คนภายนอกรับรู้ถึงพลังของนานิกะนั่นเอง และความลับอีกหนึ่งอย่างเป็นความลับใหญ่หลวงเลยนะครับ ที่คิรัวเก็บซ่อนเอาไว้ก็คือคิรัวเนี่ยเป็นคนเดียวที่ขออะไรก็ได้กับนานิกะโดยตรงนะ เปรียบง่ายๆเลยก็คือการที่เราจะได้เข้าไปขอพรกับนานิกะ หรือนานิกะออกมาให้พรกับเราเนี่ย เราจะต้องทำตามเงื่อนไขของอารุกะให้ครบสามครั้งก่อนใช่ไหม มันมีกติกาของมันอยู่ แต่คิรัวเนี่ยสามารถเรียกนานิกะให้ออกมานะ นานิกะตื่น แล้วก็ขอโดยตรงเลยครับ แล้วนานิกะก็เต็มใจที่จะทำให้สิ่งที่คิรัวต้องการเนี่ยสำเร็จได้เดี๋ยวนั้นได้เลยนะครับ นี่คือความเทพของคิรัว หรือจะเรียกว่าเป็นความโกงก็ได้ ที่คิรัวเนี่ยจะต้องเก็บเอาไว้กับตัวนะ ไม่สามารถบอกกับคนในครอบครัวได้ อย่างที่บอกไปแล้วไงว่าถ้าคนในครอบครัวรู้ ซึ่งล่าสุดก็เริ่มรู้และแคะระคายแล้วนะครับ อย่างเช่นอิลูมิเนี่ยเริ่มรู้แล้ว ก็อยากจะควบคุมคิรัวเพื่อใช้พลังของนานิกะได้แบบโดยไม่มีเงื่อนไขเลยครับ และที่เทพกว่านั้นหรือที่ดีมากๆเลยเนี่ย จะไม่มีการลบเล้าตามมาเสมอนะ เมื่อคิรัวขอเนี่ยเรียกว่าขอได้เลยนะครับ และไม่มีผลร้ายตามมา ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยทำตามเงื่อนไขครบหมดแล้วเนี่ย อารุกะก็จะยังนำน้ำหนักที่พอๆกันไปลบเล้ากับคนอื่นต่อ มันจะเป็นลูกโซ่ต่อกันไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่คิรัวเนี่ยข้ามขีดจำกัดเหล่านี้ได้เลยครับ นี่คือความดีงามของคิรัวกับอารุกะนั่นเอง เอาละครับสุดท้ายก็อย่างที่รู้กันดีว่านานิกะเนี่ยก็คือไอนะภัยพิบัติที่มาจากทวีปมืด ซึ่งเรายังไม่รู้นะครับว่ามันมาอยู่ในตัวของอารุกะได้อย่างไร หลายคนก็คาดเดากันไปว่าซิกโซดิกที่เคยเข้าทวีปมืดกับไอแซคเนเทโลหรือเปล่านำกลับมา แล้วมาฝังเอาไว้ในร่างของอารุกะอารมณ์เหมือนกับเอาจิ้งจอกเก้าหางไปฝังไว้ในตัวนารุโตะก็ยังไม่รู้นะครับนี่ลามไปถึงเรื่องนารุโตะเลยนะเนี่ย เพราะตามเนื้อเรื่องเนี่ยคนที่เคยเข้าไปในทวีปมืดก็มีแต่ซิกโซดิกจากที่เราเห็นกันมา คนอื่นอาจจะมีอีกนะ แต่ก็อาจจะไม่ได้บันทึกอย่างมหาโซดิกก็อาจจะเคยไปก็ได้นะครับ ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ ส่วนความจริงจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องรอเฉลยออกมาอีกทีละกัน จะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามคอมเมนต์อะไรก็สอบถามกันได้เนาะ ตกหล่นอะไรไปยังไงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Round and round we go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something, chasing the sun. All those days, trying to find a place, a place where you and me can just be alone, be alone. All those nights lying by your side, like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight.